หลังก็คือมันจะโค้งมาแบบนี้เห็นไหมคะโค้งมาแบบนี้ โค้งลงมา โค้งลงมาปุ๊บยกขึ้น1 เซน1 เซนตรงท้ายทอยก็1 เซน1 เซนขึ้นไปอยู่แค่ตรงนี้เห็นไหม จอนหนาก่อน รองทรงสุดรองทรงต่ำจอนหนาก่อนแล้วเราถึงจะมาไล่บาง นะคะคือมันจะเข้าลักษณะนี้ หนา แล้วก็ท้ายทอยจากจอนหนาเราโค้งตามรูปของ หู โค้งตามมันมา ถึงตรงท้ายทอย1 นิ้ว1 เซน ยกขึ้นแค่1 เซนพอ ตรงขอบที่ไล่จากข้างหูลงมาก็คือ1 เซนเหมือนกัน นะคะท้ายทอยก็1 เซนเหมือนกันเนี่ยอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไล่ขึ้นมา นี่เขาเรียกว่า รองทรงต่ำจอนหนา แบ่งทรงเพื่อที่เราจะตัดเว้า ปกติเราจะขึ้นอย่างนี้นะขึ้นอย่างนี้แล้วก็เว้าตามรูปศีรษะ
ที่หูก่อน
อย่างนี้นะคะนี่คือด้านข้างของฝั่งนี้ก่อนนะคะ
ตัดหูก่อน
แล้วเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งอาจารย์ต้องให้นักเรียนเรียนฝั่งนู้นนักเรียนที่เรียนในห้อง
ตัดตรงหู อันนี้ก็ยกมา
เห็นไหมคะ อาจารย์จะขึ้นแบบนี้เลย ยกออกมา
อันนี้จอนหนาใช่ไหมอาจารย์
ไม่เห็นโอ้จอนหนาก็คือไม่มีจอน ไม่มีจอนปุ๊บแล้วก็เว้าศีรษะให้เว้าตามรูปอันนี้เขา
ขึ้นหู
ลากลงมาเลยลากลงมาเพราะว่า หุ่นกับผมจริงมันจะไม่เหมือนกัน อาจารย์ตรงนี้อาจารย์ไม่เอาใหญ่ไงไม่เอาใหญ่มาใช้เพราะว่าใหญ่เนี่ย อันนี้ยังใช้ปกติทั่ว เนี่ยเอาอย่างนี้ก่อนนะมีข้างนี้ก่อนนะนี่คือการขึ้นทรงตรงนี้ นะคะเก็บนี่ ออกให้หมดก่อน นะคะออกให้หมดก่อน ยกขึ้น ยกขึ้นก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งให้สวยกว่านี้ เราจะต้องการตัดผมออก เดี๋ยวเอาเป็นขึ้นทรงตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาไล่ทรงให้มันสวยกว่านี้นี่แค่ขึ้นทรงเฉยๆเห็นไหมคะแตะลงไปอย่างนี้แล้วก็ลากขึ้น โดยการที่เราเอียงหวี ลักษณะนี้ไปก่อน เราก็เก็บตรงนี้เลย เอาข้างเดียวก่อนนะอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวจะสอนฝั่งนู้นอย่างนี้เขาเรียกเปิด เอียงขึ้นอย่างนี้เลยเห็นไหม
อาจารย์ทอมสูงมากก็ตัดสูงเลย
ฮะ
ทอม
ทอมเหรออย่างนี้เลย เอียงแล้วเสร็จแล้วเราก็เอาข้างบน ทึบลงมา ทึบลงมา ผมหุ่นมันไม่เหมือนผมจริงก็ตัดใช่ด้านห่าง
ตัดไว้ไม่
เนี่ยแล้วเราก็เก็บเนี่ยเห็นไหมเราก็จะไม่ให้เห็นไม่ให้เห็น คือรองทรงต่ำมันจะมีขาวกับกลืนเท่านั้นเอง อันนี้ใช้ทอเชือกเก็บกลืนเนี่ยเดี๋ยวพวกเราก็ต้องดูว่าเก็บกลืนยังไงที่มันจะได้สวยจะเห็นเนียนกว่ากันเยอะ นะคะ เนี่ย ถ้ามันยาวเนี่ยเวลาเราตัดผมลูกค้าเราอย่างนี้ได้เลย นะคะ ที่เมื่อกี้เนี่ยให้ลองขึ้นแบบให้เราหัดตัดเป็นเท่านั้นเอง เนี่ยก็เอา สวยกว่านี้
อันนี้ให้มันอยู่กลางหูใช่ไหมครับอาจารย์
ให้มันอยู่ระหว่างบนหูนี่ไงบนหู
อ๋อให้อยู่ระหว่างข้างบน
บนหูนี่ไงอาจารย์แตะเห็นไหม
ครับครับ
เอ๊ะสวย ลองพวกเราดูฝั่งนี้ไปก่อนนะ ฝั่งนี้คือฝั่งที่จะสอนออนไลน์ เนี่ยเขาเรียกว่าแต่งผมโดยเขาเรียกว่าใช้ไอ้นั่นของตัวเองเลยอะ ตรงลองตรงฝั่งไปก่อน ทีนี้เราขึ้นฝั่งนี้ก่อนนะเป็น ไม่ขึ้นสูงนะคะ เพราะว่ารองทรงต่ำผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นผมที่หนาเขาเรียกว่า แม้กระทั่งไทยทอยก็ต้องหนาจอนก็ต้องหนาคือจะไม่จอนมันบางแบบจอนแหลม นะคะ ให้เรารู้ทฤษฎีในการขึ้นทรงก่อน เวลาจะตัดจริงๆไม่เหมือนของหุ่นนะคะหุ่นจะตัดยังไงก็ยังไม่สวยเท่ากับของเรา โอเคเชิญที่ดีจ้า
ต้องเรียนรุ่นไหนครับอาจารย์
รุ่นนี้แหละ เหมือนที่พวกเราเรียนกันอ่ะ อาจารย์บอกให้เก็บตรงนี้ขึ้น นะนักเรียน ทีนี้พวกเรายืนดูใช่ไหมก็เรียนดู
กา กา สั่นเลย
เพราะหัวหุ่นเนี่ยมันจะเข้าไปอย่างเงี้ยมันไม่จะลงมาตรงแบบเนี้ยมันก็เลยจะเข้าอย่างนี้ เดี๋ยวเขาไง
เหมือนกัน
อืม อาจารย์นะลูกนะ
มันให้ตัวกว่าก็ตัด
ผมมันชี้
นะพวกเราเกิดเป็นภูเขาได้เปรียบนะ ผมส่งเข้าไลน์กลุ่มนะครับอาจารย์
เข้าหลายกลุ่ม กลางอย่างนี้ปุ๊บแล้ว ตัดมันเข้าไปแล้วก็ ลองออก ต่ำจนเราไม่ต้องการให้ท้ายทอยสูง แล้วเดี๋ยวเรามาไล่ด้วยกรรไกร เห็นไหม ต้องให้เห็น อะไรครับ ปิดเสียงนอกหน่อย
ที่เราไล่เมื่อกี้
ใช่นี่ไง เดี๋ยวจะต้องมากว้านตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เพราะเราจะใช้แบตเตอรี่ทีเดียวไม่ได้ เพราะว่าไม่ใช่ผมคน บอกไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจถามนะคะเมื่อกี้เราขึ้นด้วยแบตเตอรี่ ตอนนี้เราก็จะไล่ด้วยกรรไกรละไล่ด้วยกรรไกรเสร็จปุ๊บเราถึงจะเก็บรายละเอียดตรงนี้ขอบนี้ให้มัน พอดี นะคะ
แต่ถ้าเกิดผมจริงมันไม่กลางนี่เราก็ใช้
ถ้าผมจริงไม่กลางปุ๊บเนี่ยเราตัดปุ๊บเราจะเห็นชัดเลย
เราไม่ต้องใช้มันต้องใช้กรรไกรใช้แบตเตอรี่เลยได้ไหมครับ
ว่าทรงมันขึ้น ใช่ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นทรงเลย รวมทรง แล้วก็ลากขึ้นไปเองตัดไล่อีกนิดนึง ไล่ ตั้งฉากตั้ง 90 องศาลงมาอย่างเงี้ย
นี่
นะคะ เอาเลยเพราะว่าเราไม่มีแสกแล้วนะเพราะว่าผมพวกนี้มันแสกไม่ได้แล้วไง
ข้างบนใช่ไหมครับ
มันจะมีแต่เสยขึ้น เนี่ย ใช่ไหมคะ มันมีแต่เสยก็จากนี้พอมันถึงข้างๆปุ๊บเราก็ลงมาแบบนี้เลย
อืม
ข้างๆเราก็ลงมาแบบนี้เลย
ตรงกลาง
แล้วก็ลากเนี่ยกรีดมา ก็ไล่อย่างนี้เห็นไหมส่งบนที่มันยาวเราเอาออก นะคะ เราจะไล่ผมนะคะ อย่าให้มันพอดีพอดีเนี่ยอย่างอาจารย์ไล่ปุ๊บอาจารย์จะลากมาอย่างนี้ มันจะไม่เต๋อขึ้นไป นอกจากเราจะต้องใช้ไล่สูงนิดนึงแต่อาจารย์ ก็ต้องให้มันไล่ก่อน ด้วยการคว้าน ด้วยการคว้านเข้าไป คว้านลงขอบระหว่าง หลังใบหู
คว้านรวดเดียวหายคว้านทีละครึ่งได้ไหมครับ
ได้ก็นี่ไงอาจารย์ก็คว้านทีละครึ่งนี่ไง แต่ข้างหลังอาจารย์ยังไม่ได้คว้านไง เนี่ยตรงนี้มันเป็นรอยโบกทำไงถึงจะให้มันหาย เก็บนี่เลยเก็บขอบนี่เลย ตัดไงให้มัน balance กันให้ได้ พวกเราขึ้นเลยนะ ขึ้น คือก็อยู่บริเวณนี้แหละตอนนี้ตัวนี้จริงๆตามหลักแล้วเนี่ยถ้าเป็นหัวคนอ่ะตรงนี้จะขาว
เอาเอาเลย
ขาตรงนี้จะงุ้มลงมาจะไม่ได้ไล่ถึงขนาดนี้
เอา
เป็น เห็นไหม มันก็ได้ทรงนี้ ได้เราต้องใช้ปากเอาอย่างเดียว เพราะเกิดจากการที่เขา เรียนหุ่นเพื่อเป็น guideline ไปก่อน แล้วสุดท้ายเดี๋ยวถ้าอาจารย์จะทำจอนบางอาจารย์จะไล่ขึ้นบางกว่านี้ แต่นี้ตอนนี้เราให้เอาอย่างนี้ไว้ก่อน
เราเอาตอนไหนนะ
จอนอย่างนี้ไว้ก่อน มันจะไม่ได้หนาอย่างที่เรามองว่ามันต้องเป็นจอนแบบนี้แบบนี้มันไม่ได้เพราะว่า แต่แล้วมันเจอลักษณะนี้ไม่ได้ แต่งข้างๆให้ดูบางลงแล้วดูสวย
แบตเตอรี่อาจารย์ แบตเตอรี่อาจารย์
ถ้าใช้หัวหุ่นจะต้องใช้ฟันปลาช่วยทุกครั้ง ไล่ฟันปลาต้องค่อยๆไล่ขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้น ถึงจะเก็บได้หมด